วิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ยจะปรับเป็นแหล่งเรียนรู้ไม่ใช่สถาบันอุดมศึกษาอีกต่อไป นอกจากนั้นเนี่ยด้วยความเชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและทางด้านจีนศึกษา เราจึงดึงเอาความเชี่ยวชาญของคณาจารย์ทางด้าน วิทยาศาสตร์สุขภาพและทางด้านจีนเนี่ยออกมาให้บริการกับประชาชน โดยเปิดเป็นศูนย์บริการทางด้านสุขภาพและทางด้านจีนศึกษาแบบครบวงจร รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 19 ศูนย์บริการ เพื่อให้ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยได้รับทราบว่าเรามีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญ และมีความพร้อมที่จะบริการให้กับประชาชนทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านเนี่ยสามารถมา ดูมา ให้มารับคำปรึกษาแล้วก็มา เยี่ยมชมที่ศูนย์บริการของเราที่มหาวิทยาลัยของเราที่กิโลเมตร 18 ที่บางพลีค่ะ
Hello，大家好。今天呢，我们在 Market Village บางพลี的。今天呢，大家可以看到我们有一些活动。这个呢，来自华侨重生大学超越大学。为什么这么说呢？因为我们华侨重生大学除了教学以外呢，我们还有一些健康中心。好，比如呢，今天大家来的话，大家可以看到我们有一些 Wellness Center，可以来这边体检啊，可以来这边体检和中医的啊，大家知道中医是吧？中医可以来谁有一些健康的问题，也可以来这边访问一下，或者询问一下你身体怎么样，或者呢想知道一些关于怎么养身体啊，怎么养身体，也可以来这边นะคะ。此外呢，我们还有一些理疗科啊，理疗科或者喜欢中文的人也可以来看一下，我们有孔子学院，还有中文学院啊。大家，我们呢怎么说呢？还有时间，如果想来的话，明天最后一天28号啊，28号，想参观的人啊，请大家来找我们在这边，好吗？谢谢大家。